สวัสดีครับ วันนี้ครับครูพละ พาติวนะครับ จะมาทำข้อสอบนะครับ เกี่ยวกับวิชาเอกพละศึกษา ที่ทุกท่านจะต้องเอาไปใช้สอบ แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้สอนให้กับเด็กๆได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละ พาติวด้วยนะครับอ่ะวันนี้เรามาดูกันครับว่าจะมีข้อสอบอะไรมาให้เราฝึกทำนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ข้อแรกเลยอ่านี่นะ เดี๋ยวผมจะซูมเข้ามาก่อนเซปักตะกร้อแข่งขันเซตละกี่คะแนน เรียกว่าคะแนนนะครับ ไม่เรียกว่าเป็นแต้มนะ เรียกว่าเป็นคะแนนนะครับ เซตละกี่คะแนนอ่าแต่ถ้าเป็นอย่างเช่นทีม A ได้แต้ม ทีม B ได้แต้มอย่างเงี้ย สามารถใช้คำว่าแต้มได้ แต่ถ้าใช้คำว่าเซตละกี่คะแนนอย่างเงี้ย ก็คือต้องใช้ว่าคำว่าคะแนนนะครับ เซปักตะกร้อแข่งขันเซตละกี่คะแนนกอไก่สิบห้ากอไก่ยี่สิบเอ็ดคอควายยี่สิบห้างองูสามสิบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคะแนนเนี่ยที่ใช้กันนะครับในปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะต้องใช้สิบห้าใช่ไหมเพราะเมื่อก่อนจะเป็นแบบแต้มแบบล็อกใช่ป่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับผมเฉลยเลยยี่สิบเอ็ดแต้มแข่งสองในสามเซตสองในสามเซตแล้วเซตหนึ่งก็ยี่สิบเอ็ดคะแนนเซตสองก็ยี่สิบเอ็ดคะแนนเซตสามก็ยี่สิบเอ็ดคะแนนด้วยเพราะฉะนั้นเซตที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเซตละยี่สิบเอ็ดคะแนนทั้งหมดเลยนะครับส่วนเซตที่สามเนี่ยจะเป็นสิบเอ็ดแต้มนะสิบเอ็ดแต้มอ่าสิบเอ็ดแต้มเนี่ยอ่าเปลี่ยนแดนนะครับเปลี่ยนแดน สิบเอ็ดแต้มเปลี่ยนแดนนะตรงนี้ชัดเจนนะต่อไปไปดูข้อต่อไปกันเลยครับพี่น้องครับอ่ะลุยกล้ามเนื้อประเภทใดมีมากที่สุดในร่างกายอ่ากล้ามเนื้อประเภทใดมีมากที่สุดในร่างกายกอไก่กล้ามเนื้อลายขอไข่กล้ามเนื้อเรียบคอควายกล้ามเนื้อหัวใจงองูกล้ามเนื้อสมองไอ้งองูนี่กล้ามเนื้อสมองนี่ตัดทิ้งไปก่อนเลยใช่ไหมตัดไปไกลๆก่อนเลย <laughs> มันคงไม่มีกล้ามเนื้อสมองเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมันมีอยู่แค่สามประเภทถูกป่ะสามประเภทในที่นี้ก็คือมีกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจซึ่งกล้ามเนื้อเรียบก็คือเป็นส่วนใหญ่เป็นอวัยวะภายในกล้ามเนื้อหัวใจก็มีอยู่หัวใจอยู่นิดเดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยเลยกล้ามเนื้อลายนั่นเองเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับต่อไปอ่ากระดูกมีกี่ชิ้นกระดูกมีกี่ชิ้นกระดูกมีกี่ชิ้นครับกอไก่หนึ่งร้อยหกชิ้นขอไข่สองร้อยหกชิ้นคอควายสองร้อยยี่สิบหกชิ้นงองูสองร้อยห้าสิบชิ้นตรงนี้ก็ถ้าเราอ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับพวกอนาโตมีใช่ไหมเราก็สามารถที่จะทำข้อสอบได้แต่หลักการจำมันก็ก็ง่ายๆนะว่ากระดูกเนี่ยมีทั้งหมดสองร้อยหกชิ้นใช่ไหมผมเฉลยก่อนเลยมีทั้งหมดสองร้อยหกชิ้นซึ่งสองร้อยหกชิ้นนี้เนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจด้วยว่าไอ้สองร้อยหกชิ้นเนี่ยมันแบ่งออกมาเป็นอะไรบ้างหนึ่งคือเป็นแบบกระดูกแกนสองคือกระดูกระยาง อ่าแกนกับระยางเออมันมันจะต่างกันนะคือแกนกลางแกะกระดูกแกนก็คือมันอยู่แกนกลางของลำตัวอ่าแกนกลางของลำตัวเนี่ยมีประมาณ ไม่ใช่ประมาณนะมีแปดสิบชิ้น นะแปดสิบชิ้นนะครับส่วนกระดูกระยางเนี่ยมีหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้น อ่ารวมแล้วเป็นสองร้อยหกชิ้นนั่นเอง อ่ากระดูกแกนก็คือเป็นอยู่ที่เป็นแกนกลางของลำตัวส่วนกระดูกระยางเนี่ยก็คือ สามารถทำไมครับสามารถเคลื่อนไหวได้ เคลื่อนไหวได้นั่นเอง อ่าตรงนี้ผมก็ ถือว่าเป็นการติวแล้วก็เป็นการ ทดสอบ ว่าเรายังจำได้อยู่ไหมอันนี้เป็นพื้นฐานนะพื้นฐานเป็นคลิปแรกที่จะลงในใน YouTube นะครับก็เป็นคลิปแรกแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบสรุปพวกกีฬาต่างๆมาลงให้แล้วก็ใครที่เข้ามาชมเข้ามาดูเนี่ยสามารถเอาไปใช้สอบได้เลยผมมั่นใจนะครับอ่ะต่อไปข้อต่อไปพละศึกษาในกรีกโบราณเนี่ยเรียกว่าอะไรกอไก่เรียกว่าการเคลื่อนไหวขอไข่เรียกว่ายิมนาสติกคอควายเรียกว่ายืดหยุ่นงองูเรียกว่ากำลังซึ่งพละศึกษาในกรีกโบราณเนี่ยเขาจะเรียกกันว่ายิมนาสติกนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีไม่มีคำอธิบายนะก็ก็น่าจะจำกันได้อันนี้เป็นความจำแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่ายิมนาสติกโอเคนะครับต่อไปไปลุยกันต่อครับพี่น้องพละศึกษาทุกคนอ่าไม้ลำที่สิบเอ็ดกระบี่กระบองชื่อว่าอะไรไม้ลำที่สิบเอ็ดกระบี่กระบองชื่อว่าอะไร คุณต้องดูอย่างนี้ก่อนนะครับไม้ลำในกระบี่กระบองเนี่ยมีทั้งหมด สิบสองไม้ลำถูกปะ มีทั้งหมดสิบสองไม้ลำแล้วแต่ว่าข้อสอบเขาถามว่าไม้ลำที่สิบเอ็ดชื่อว่าอะไรเราก็มาจำเลยเราก็มาเริ่มก่อนเลยว่า ไม้ลำที่หนึ่งชื่อว่าอะไรหนึ่งลอยชายใช่ไหมสองควงทัดหูสามเหน็บข้างสี่ตั้งศอกห้าจ้วงหน้าจ้วงหลังหกปกหน้าปกหลังเจ็ดท่ายักษ์แปดสอยดาวเก้าควงแตะสิบหนุมานแหวกฟองน้ำ ใช่ป่ะ สิบเอ็ดลดล่อสิบสองเชิญเทียนเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรงองูลดล่อนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองไม้ลำผม ให้ keyword ในการจำคุณก็จำไปว่า แบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเขียนนะครับ ลอย ควงเหน็บ ศอก จ้วง ปก ยักษ์ สอย ควง แหวก ล่อเทียน อ่า ตามนี้เลย ลอยควงเหน็บศอกจ้วงปกยักษ์สอยควงแหวกล่อเทียนคุณก็จำไปนะครับอันนี้คือไม้ลำสิบสองไม้ลำในวิชากระบี่กระบองนั่นเองต่อไปข้อสอบจริงพนักงานราชการสพมเก้าครับ อ่าตารางเก้าช่องตรงกับข้อใดตารางเก้าช่องตรงกับข้อใดเมื่อกี้ถ้าใครเห็นเฉลยไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะมาอธิบายต่อนะตารางเก้าช่องตรงกับข้อใดกอไก่ความเร็วขอไข่พลังคอควายความคล่องตัวงองูการทรงตัวจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้นะคือมันก็ต้องแล้วแต่เจตนาแต่ว่าที่ผมได้ศึกษามาเนี่ยคือข้อนี้เนี่ยตอบว่าความคล่องตัวนะครับความคล่องตัวแต่ถ้าเป็นความเร็วเนี่ยน่าจะเป็นพวกวิ่งห้าสิบเมตรไหมนะวิ่งห้าสิบเมตรพลังก็เช่นทุ่มน้ำหนักกระโดดไกล อ่าพวกเนี้ยการทรงตัวก็ อ่าพวกเดินบนราวเดี่ยวอ่ะเดินบนบันไดราวเดี่ยวอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ยืนยืนแบบกระต่ายขาเดียวไอ้พวกนี้ก็คือเป็นการทรงตัวนี่ก็คือเกี่ยวกับอ่าสมรรถภาพทางกายนั่นเองอ่ะไปดูข้อต่อไปครับ ลูกตะกร้อมีกี่รูเมื่อกี้เมื่อกี้แข่งกันกี่คะแนนคราวนี้มาดูกันว่ามีกี่รู นะครับลูกตะกร้อมีกี่รูอ่า กอไก่สิบขอไข่สิบสองคอควายสิบห้างองูยี่สิบก็เฉลยเลยด้วยกันนะลูกตะกร้อมีทั้งหมดสิบสองรูนั่นเองนะครับพร้อมกับยี่สิบจุดตัด นะอ่าโอเคตามนี้นะครับ ต่อไปข้อสอบจริงพนักงานราชการสพมเก้าอีกแล้วนะครับถามว่าพระพละบดีคือพระอะไรพระพละบดีที่เป็นศักดิ์ศรีของพละศึกษาทุกคนเนี่ยก็คือพระพละศึกษาทุกคนจะต้องเคารพนับถือพระพละบดีองค์นี้ใช่ไหมเขาเลยถามว่าพระพละบดีที่ขี่ช้างสามเศียรเนี่ยเออเป็นพระอะไรกอไก่พระอินทร์ขอขอไข่พระพิฆเนศเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตอบเลยคือพระอินทร์นะครับพระอินทร์นะข้อนี้ตอบ พระอินทร์นั่นเองนะครับต่อไปข้อน่าจะเป็นข้อสุดท้ายนะครับของคลิปนี้นะครับอันนี้เป็นคลิปที่ผมทดสอบเสียงนะครับทดสอบว่าวิดีโอเนี่ยมีความชัดอะไรแค่ไหนนะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปที่ที่โอเคเลยแล้วก็ผมก็จะติวผ่านตัวผมเองนะครับอ่ะกล้ามเนื้อที่ช่วยในการเคลื่อนไหวคือกล้ามเนื้อชนิดใดกอไก่กล้ามเนื้อเรียบขอไข่กล้ามเนื้อลายคอควายกล้ามเนื้อหัวใจงองูกล้ามเนื้อประสาทเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อประสาทตัดมันไปไกลๆก่อนใช่ปะเพราะกล้ามเนื้อมีกี่ชนิดครับมีสามชนิดไปประกอบประกอบไปด้วยเรียบลายหัวใจเรียบเนี่ยจะเป็นอวัยวะภายใน อวัยวะภายในกล้ามเนื้อลายเนี่ยก็คือเกี่ยวกับพวกกล้ามเนื้อภายนอกใช่ปะที่ทำงานอย่างหนัก อ่าแต่ก็ข้างในก็มีอย่างเช่นกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยก็มีกล้ามเนื้อลายปะปนอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนกล้ามเนื้อหัวใจก็คือสูบฉีดใช่ไหมสูบฉีดโลหิต สูบฉีดโลหิตแล้วกันอ่า กล้ามเนื้อลายก็คือช่วยในการเคลื่อนไหวนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ตอบกล้ามเนื้อลายนะครับ อ่า เพื่อในการเคลื่อนไหวนะ กล้ามเนื้อลาย ถ้าข้อสอบถามว่ากล้ามเนื้อลายทำงานร่วมกับกระดูกชนิดใดในการเคลื่อนไหวคุณก็ตอบไปเลยว่ากระดูกอะไรครับ ระยาง เพราะกระดูกระยางช่วยในการเคลื่อนไหวนั่นเอง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละ พาติวด้วยนะครับ แล้วก็เพจก็คือเตรียมสอบครูผู้ช่วยพลศึกษานั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ